วันนี้เราเราอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งไงตอนนี้เปิด playlist ฟังเพลงไงนั่งจิบกาแฟชิวๆครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับเพลงฟรีกาแฟฟรี พร้อมกันไหมครับวันนี้อันนี้เป็นออเดิมนะครับอับออนนี้นเ, <c oughs> นเป็นออเามมาาดิม เราที่ข้างในต้องกลา้าหัวใจไม่มีให้ใครคนไหนในยามที่แดดทอดลมพืนสายใส่ไม่ต่างที่ยิ้มของเธอหัวใจใจของฉันมันรองเธอบ้า ใจของฉ hey hey. ันท right ีข้างในมีเพ <okay bueno e> the ียงเขารักเธอได้ยินไหม We แล้วจอไม่คิดไม่ใครบอกมาว่าเราจะต้องมาเจอกัน อิ่มอ่ะอิ่มเลว,ลวกวินข้าวกันยังครับทุกคนใครไม่กินมีแซนวิชนะวันนี้หนึ่งชิ้นนะครับอ,อ่าได้เป็นสีน้ำเงินนะ ขายกันขายกันขันโอ้ยจีจีจ๊ะสูนซี <S <S 2> <S 2> is, นะครับผมขายกันรอดูรูปรดเที่ทรอได้นะครับ <S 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 นะสเตชูนะครับไม่บอกหร <Stay S 2> <ๆ S 1> อ <S <S นะว่าเป็นยังไงแต่ว่าปังหลอ่อแค่คนใส่ก็หล่อขนาดนี้ <S 2> <S 2> อร่อยด้วยอ <S 2> <S 2> บอกเลย ไม่ค่อยๆครับผมไม่ได้ขายเก่งอย่างเดียวนะทุกคนก็ซื้อเกง่งเลยพร้อมไหมครับวันนี้พร้อมไหมครับวันนี้คนที่มาเจอเราอ่าไม่พร้อมต้องพร้อมมาแล้วแหละใช่ไหม <c oughs> พร้อมไหมคุณอ่ะพร้อมไหมพร้อม ดูนได้เสื้อแล้วนะครับได้แล้วครับผมดูนได้เสื้อจากแบรนด์เร่องครับได้แล้วครับร,บรอวันที่แบบหล่อเทถึงจะใสเพราะว่าวันนี้มันต้องสีส้มนะครับเพราะเราม,ามอบความรับในแบบเมอร์ซี่นะครับใช่ครับผม,อ,ม <c oughs> อร่อยอ่ะนี่ชิ้นนะ <c oughs> <c oughs> เลยไปฝ่ายด้วยเหรอครับเฮ้ยมีแฟนคลับชื่อไอฟ้ายมาอุย้ยเต้านกเมเนเจอร์คนนี้ใส่เปลเลยนะไ <c oughs> อะ้้ายอ่ะเป็นแบบเศรษฐีไทยเปย์เลยนะโอ้ยปนเงินให้หน่อยค่ะเจ้านายเต้านกเมเนเจอร์อ <c oughs> สมัยก่อนเรียกเต้านกไงเดี๋ยวนี้เรียกนกอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องมีแบบคำนำหน้า โลเนเจอร์นะเขาอัปเกรดแล้ว <c oughs> ขอบคุณครับทุกคนวันนี้เจอกันนะครับเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะฮะผมมีลูกน้องหรือลูกพี่ก็ไม่รู้นะคุณจะไม่มีวันได้ไปคนเดียวหรอกเพราะผมจะอยู่ข้างคุณตลาดาผมเปล่าหรอกถ้าถ้าผมไปกับผมผมก็ได้เงินนะหยอกหยอกหยอกหยอเอนะครับ ผมแค่รอนเล่นนะครับตื่นได้กันไหมคะเขาถามโอ้โผมไม่ตื่นเต้นเลยครับผมผมสบายมากครับชินแล้ยฮะทำพูดเก่งผมผมผมชินแล้วฮะวันนี้จะได้ยินเสียงพี่นุ่นอันเที่ยองอาขยานนะครับโอ้วันนี้ได้ยินผมเสียงผมท่องอาขยานแน่นอนเลยคุณฟอมเพลงมามากขนาดซ้อมมาเยอะแน่นอนครับแต่ว่าไม่ดูเพอร์ฟอร์แมนซ์ถึงร้อยไหมร้อยเพลงไหมผมผมบอกเลยร้อยน้อยไปนะครับทุกคนน้อยไปฮบอกเลยนะครับ แต่ว่าผมมันพอผมมันผมมันหมไมแต่ไม่ตื่นเต้นเลยไม่ตื่นเต้นเลยใช่ไหมอ่าไม่ค่อยตื่นเต้นเลยบอกเลยว่า performance ไม่รู้จะจะเหมือนที่ซ้อมมาหรือเปล่านะใช่ไหมอืมแต่ผมมีเดอะแบกวันนี้ไม่ต้องห่วงเรามีเดอะแบกนะทุ่ผมอยากกินอีกอยากกินอะไรโอ้โหล่าสุดกับทุกคนทุกคนเป็นพยานนะพี่บุ๋มซื้อพี่บุมซื้อแซนด์วิชมาสองชิ้นครับแล้วตอนนี้ ม่่ใชซื้อมาสี่ชิ้นคนละสองชิ้นนะแต่ว่าตอนนี้ผมกินไปชิ้นเดียวแล้วอีสามชิ้นหายไปแล้วครับทุกคนออรร่ยจิงกินเข้ามอะไรเนี่ยใช่ครับขนาดกินข้าวใครเท้าไงนี่มันเย็นแล้วนะออ๋เราผิดเออเราเท้าเย็นแล้วเดี๋ยวไม่มีแรงเลยไปมอาฟังถูกเอาอีกไหมครับไปแล้วครัพี่ปุ้ยสวัสดีครับอุ้ยพี่ปุ้ยสวัสดีครับีครับผมคิดถึงมากเลยครับคิดถึงเหมือนกันนะครับฮันน่า มีครูดีๆหัวใจโอเคครับผมใจของฉันเันรอใเธอรับไกรับไปคว้ามันดินี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีหน้านะอย่าแซาอย่าเซวอย่าแซวนี่เริ่มอัปเกรดแล้ะทุกคนรับอ ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงคำรักที่เธอเก็บไว้มีท่าไหมมีท่าไหมมีท่าไหมไม่ไม่มีครับคิดไม่ทันนะใจของฉันที่ข้างในมีเพียงคำรักที่เธอเก็บไว้อะเอ่อแป๊บนึงอีกท่าเดี๋ยวไปบอกเองนะเพลงเขาบอกไว้แล้วนะและงเธอไม่คิดมีใครอีกไม่คิดจะมีใครอีกอ๋อ ตามนั้นครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวนะครับตอนนี้ไปเตรียมพร้อมหมดนะครับทุกคนแล้วก็หกโมงครึ่งใช่ไหมเจอกันนะครับนิดหน่อยเจอกันนะครับเจอกันนะครับทุกคนผกโมงครึ่งนะครับเบ้าครับ <c oughs>